สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนเนาะ เป็นเวลากลางคืน ยายก็เดิน มาซื้อของ เดินมาซื้อของนะคะ เดี๋ยวก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย เผื่อจะมีแสงเหนือก็จะได้ถ่ายแสงเหนือ คงไม่มีหรอกค่ะ <laughs> แสงเหนือไม่มีนะคะ ใจล้อเล่น ไม่มีแสงเหนือ อากาศแบบนี้ไม่มีแสงเหนือค่ะ ก็พาชม หิมะไปพลางๆนะคะ พาชมหิมะไปพลางๆกลางคืนกลางคืน ยายเอาร่มมาด้วยนะเนี่ย ยายถือร่มมาด้วย เผื่อหิมะตก ก็จะได้ถ่าย ได้ถ่ายหิมะนะคะ เวลากลางคืน เด็กๆก็เดินนะเนี่ย ไม่ใช่แต่ยายเดินนะ เด็กๆก็เดิน เด็กๆก็เดินชมวิว เด็กหรือผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ สาวสาววัยรุ่น ยายไม่กล้าถ่ายเอาเขานะคะ ถ่ายเอาข้างหลัง แป๊บนึง ค่อยๆเดินเนาะ ค่อยๆเดินถ่ายไป จริงแล้วยายเห็นหิมะตก ยายก็คิดว่า ยายจะทันหิมะ เดินเข้าร่มมา เอาร่มมาจะกางร่ม ถ่ายหิมะสักหน่อยหนึ่งเลยไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายนะคะ เด็กเดินอีกแล้ว ต้องจอดรอให้เด็กไปก่อนนะ ยายไม่ใช่ไม่อยากจะ ตัดวิดีโอออกเนาะ อยากจะถ่ายวิดีโอมีแต่เรา ไม่มีเขา รอยรถผ่านไปก่อนนะคะ รถมีรถมา ทางช็อปกับบ้านยายไม่ไกลกันนะคะ ทุกท่านค่ะ เดินสิบนาที เดินสิบนาที เนี่ย หิมะเกาะต้นนี้สวยๆพี่น้องจ๋า หิมะเกาะตรงนี้สวยๆ ดูตอนกลางคืนก็อีกแบบหนึ่งนะ เห็นแต่เขียวๆตอนกลางคืนเห็นเขียวๆนะคะทุกท่านค่ะ ยายพอดียายหลบ ยายหลบคน อืม อืมเนี่ยเห็นไหม เออ ที่โซฟี่ทำไมมองเห็นชัดกว่า โซฟี่จะมองเห็นชัดกว่านะคะเห็นไหมคะ นั่นไม่ใช่ยายนะ ต้นไม้ <laughs> โอ้ ยายเดินหยุดเดินหยุด อืม เวลา ทุ่มทุ่มกว่าอืม ปกติแล้วทุ่มกว่านะ เขาจะมี แสงเหนือนะ ตอนนี้เห็นมีหิมะลงโปรยโปรย พอหิมะลงโปรยโปรยยายก็ ถือร่มมาด้วยกะว่าจะถ่ายหิมะกับ อ่ากางร่มถ่าย ดูที่ว่า อ่าละอองหิมะมันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวคงมีสักวันเนาะ ยายจะถือร่มแล้วก็ถ่ายให้ดู เพราะว่าการที่ ถือร่มน่ะ บังไม่ให้หิมะมัน มาโดนกล้องเนาะ บังไม่ให้หิมะมันมาโดนกล้อง อือฮึ อุ้ยตรงนี้มันมืดนะ ถ้าไม่มืดจะสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยต้นเนี้ย เออก็ยังมองเห็นเอาพี่น้องจ๋า สวย ติดกับบ้านเขา ติดกับบ้านเขานะคะ เสียงดังนะเพราะอยู่ใกล้รถ อยู่ในชุมชน เขตชุมชนค่ะพี่น้องจ๋า เขตชุมชนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าฝนไม่ตก ยายก็จะไป ถ่าย หิมะที่ แถวน้ำตกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะเพราะมันต้องดูว่าเรายายขับรถ ออกไปแล้ว ถนนจะลื่นไหม เพราะการที่ขับรถไปทางน้ำตกมันเสี่ยง เสี่ยงกับการลื่น เห็นไหมครับพี่น้องจ๋า ต้นเล็กๆแถวบ้านเขาน่ะ อาเพิ่งได้หกนาทีเอง ถ้ายายเดินไป แป๊บเดียวก็ถึงบ้านนั้นเนี่ย ยายถ่ายจากช็อปมาบ้านนะคะ ถ่ายจากช็อปมาบ้านนะพี่น้องจ๋า ถ่ายจากช็อปมาบ้าน อืม พาชม อยู่ พาชมนะคะ ทวงเวลา <laughs> ใกล้จะถึงบ้านยายแล้วทวงเวลา อือฮึ ก็สวยดีนะ พูดถึง พูดถึงว่าถ้าหันมาทางนี้นะ ก็จะเป็นภูเขาเลยเห็นไหมคะทุกท่านค่ะ หันมาทางนี้จะเป็นภูเขาเลยนะคะ สะท้อนนะคะทุกท่านค่ะ รอย เด็กเดินเล่น รอยเด็กเดินเล่นนะคะ เดินเล่นหิมะ เด็กเขาก็สนุกนะหน้าหิมะลงเขาก็สนุกของเขา อือฮึ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยแลนด์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ